สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเก็บดอกไม้อีกเหมือนเดิม แล้วก็จะพาดูไอ้เนี่ยค่ะ มะระมันสุกแล้ว โอ้ยดูสิคะ พันธุ์นี้ดกดีจังเลย นี่เห็นไหม ดกเป็นพวงเลย ดกเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย อยู่มุมเดียวนี่ อือหือ มุมเดียวนะเนี่ย ดู สี่สี่ลูกเลย อุ้ยสวยจังเลยเหมือนอย่างกับทองคำน่ะกำลังพร้อมที่จะแตก เนี่ย อุ้ยสวยจังเลย เพื่อนๆคนไหนอยากได้เมล็ดเนี่ยค่ะ ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวแบ่งให้ค่ะ ดูนี่อุ้ยอันนี้แตกแล้ว มันก็จะลงไปแบบเดิม มันก็จะเป็นต้นพันธุ์ขึ้นมา เราก็ไม่ต้องปลูกอีกครั้ง อุ้ยมะระเราสุกเยอะเลยอ่ะ เก็บไม่ทัน ดูค่ะเพื่อนๆอันนี้ลูกนี้ก็สุก โอ้ถ้าสุกแล้วเขาจะแตกปริออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกนี้ไม่ทันไม่ทันยังสวยเลย โห งามมากเลย ลูกใหญ่เลยอ่ะ นี่เห็นไหมคะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะไว้ปลูก โอ้ก็จะนะคะ เก็บไว้ก่อน วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ว่าจะไปเก็บไอ้ยอดมะรุม พอดีมีสายเข้า เดี๋ยว วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ